สวัสดีครับนี่คือรายการ ซี ซี แกงคอมนะครับผมโอ้โหวันนี้นะครับ เรามาอยู่ในช่วงหลอนสุดๆนะครับ ช่วงนี้ครับคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วนะครับนี่คือใช่เฮ้ยมันเป็นเสียงครับแม่
ฮะ
มันเป็นเสียง
เฮ้ยอยากเห็น Herobrine
มันเป็นเสียงผู้ชาย Herobrine นะครับนี่ครับนี่นี่ดูครับโอ้ Herobrine จ่องมันไปครับดูครับดูดูครับดูดูดูครับดูดูไว้เลยครับดูครับดูต้องดูครับต้องไม่ดูไม่ได้ครับตอนนี้ game mode ครับพ่อมันจะเช้าแล้วปิดปิดกันโอเคครับโอ้นี่ครับ Herobrine จะออกไหมครับมาลองดูนะครับชาบูนี่สัตว์หมูไปไหนเนี่ยหมูวันนี้
เดี๋ยวไปเฮ้ย
ชาบู
เฮ้ย
เสร็จแล้วชาบูเอ้ยอี
จะลบ
Herobrine เอ้ยไปไปเฮ้ยโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วเจอ Herobrine กูหนีแล้วเอาเอาเอาซ่อมซ่อมพื้นให้เขาก่อน
โอ้ ยระบาย
ไอ้เหี้ยมาได้เนี่ยกูต้มพื้นอ่ะมัน
เฮ้ยแล้วคนนั้น แล้วคนนั้นมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย
แบบไม่ไหวเลยด้วยคนนั้นอ่ะ
Herobrine อีดูด้วยสัส ดี โอ พี แม่ง
ช่วยกูด้วย
กู ดี โอ พี Herobrine ไอ้กู ดี โอ พี Herobrine
คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว
ตาย Herobrine ไม่ได้แล้ว
กูดี โอ พี Herobrine อ่ะศูนย์
ฆ่าแม่งเลย
ขาแม่งเออสุดท้ายนะ Herobrine คนนั้นเขาก็ได้จากโลกนี้ไปครับ ซึ่งประวัติ Herobrine ครับก็ได้กล่าวเล่าขานกันมาในช่วงเป็นยุคศตวรรษเอ้าในช่วงศตวรรษนะครับผมว่าเยอะมากนะครับ ก็ล้อออกให้หมดนะครับ Herobrine นี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับโอเคเท่านี้นะครับโหได้ประสบการณ์คนคนขน
คนหัวลุก
ขนใหม่ลุกไปแล้วนะครับ ก็เออก็น่าจะเป็นประสบการณ์ทุกคนนะครับสำหรับคนที่เล่น Minecraft Herobrine fell out fall out of the bowl กู
อืม
ดี โอ พี Herobrine
เรือบาตกตาย
เอาสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ